รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมปันฝัน รอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักที่มีความหมาย อยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกล ไม่นานในสักวัน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการปันฝันปันยิ้มค่ะ รายการที่พร้อมจะเป็นสื่อกลางในการช่วยเหลือสังคมนะคะ ออกอากาศเป็นประจำทุกวันจันทร์หลังข่าวภาคเที่ยงทางช่อง 5 แห่งนี้ วันนี้กิฟจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับโรคพาร์กินสัน วิธีป้องกันและรักษากองทุนเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโรคนี้ รวมถึงแอปพลิเคชันที่จะช่วยคัดกรอง ประเมินอาการที่นอกเหนือจากการเคลื่อนไหวในผู้ป่วยโรคพาร์กินสัน ซึ่งก็จะเป็นประโยชน์กับผู้ป่วยด้วยโรคนี้ และผู้ที่มีอาการเสี่ยงต่อการเป็นโรคอย่างมากค่ะสำหรับรายละเอียดทั้งหมดจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวตามกิฟไปพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญกันเลยค่ะ
โรคพาร์กินสัน โรคพาร์กินสันเป็นโรคเรื้อรังทางระบบประสาทที่พบได้บ่อยในผู้สูงอายุทั่วโลก พบได้ประมาณร้อยละ 1-2 ในผู้สูงอายุที่มีอายุมากกว่า 50 ปีขึ้นไป และเพิ่มสูงขึ้นเป็นร้อยละ 4-5 ในผู้สูงอายุที่มีอายุมากกว่า 80 ปี เนื่องจากในปัจจุบันคนเรามีอายุยืนยาวขึ้น จึงทำให้มีโอกาสพบผู้ป่วยพาร์กินสันได้มากขึ้นเช่นกัน โรคพาร์กินสันพบได้ทั้งในเพศชายและเพศหญิง แต่จะพบในเพศชายมากกว่าในเพศหญิงเล็กน้อย ผู้ป่วยพาร์กินสันมักมีอาการมือสั่น เคลื่อนไหวช้า กล้ามเนื้อแข็งเกร็ง เดินและทรงตัวลำบาก โรคพาร์กินสันเป็นโรคที่เกิดจากการเสื่อมของเซลล์ในระบบประสาทส่วนกลาง ซึ่งมีหน้าที่ในการสร้างสารสื่อประสาทที่เรียกว่าโดพามีน สารสื่อประสาทชนิดนี้มีหน้าที่ในการควบคุมการเคลื่อนไหวของร่างกาย หากปริมาณของสารโดพามีนมีไม่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย จะทำให้เกิดการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติขึ้น โดยทั่วไปสามารถแบ่งอาการของผู้ป่วยพาร์กินสันได้เป็น 2 กลุ่มอาการ ได้แก่ กลุ่มอาการทางการเคลื่อนไหว และกลุ่มอาการที่ไม่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหว
คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะกิฟก็ได้มาอยู่กับผู้ที่จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับโรคพาร์กินสันและกองทุนเพื่อผู้ป่วยโรคพาร์กินสันและกลุ่มโรคทางระบบประสาทแล้วนะคะรองศาสตราจารย์นายแพทย์ประวีณโลเลขาแพทย์ประจำโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติและอาจารย์แพทย์หน่วยประสาทวิทยาภาควิชาอายุรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
อาจารย์คะโรคพาร์กินสันคืออะไรและเกิดจากสาเหตุอะไรคะ
จริงๆนะครับโรคพาร์กินสันเนี่ยเป็นโรคที่เกิดจากการเสื่อมของเซลล์ในระบบประสาทส่วนกลางหรือพูดง่ายๆก็คือเซลล์ในสมองนะครับก็เซลล์ที่เสื่อมเนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการสร้างสารสื่อประสาทที่เรียกว่าโดปามีนนะครับเพราะฉะนั้นคนไข้พอขาดสารโดปามีนก็จะทำให้เกิดการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติ
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับมีอาการมือสั่นเดินเคลื่อนไหวช้าได้
ค่ะ
นะครับ
ปัจจุบันมีผู้ป่วยโรคนี้มากน้อยแค่ไหนคะ
ในปัจจุบันนะครับเนื่องจากโรคพาร์กินสันเนี่ยมันเกิดจากความเสื่อมเพราะฉะนั้นในสังคมปัจจุบันเนี่ยก็เป็นสังคมของผู้สูงอายุเราก็จะพบโรคพาร์กินสันเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็โดยเฉลี่ยเนี่ยเราจะบอกว่าเราพบคนไข้พาร์กินสันเนี่ยประมาณร้อยละประมาณ 1-2 คนต่อประชากร100
ค่ะ
คนในผู้สูงอายุนะครับแล้วก็
อืม ค่ะ
แนวโน้มก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆตามจำนวนผู้สูงอายุที่เพิ่มขึ้นนะครับ
ค่ะอาจารย์คะแล้วเราจะรักษาผู้ป่วยเหล่านี้ได้ยังไงคะแล้วผู้ป่วยเนี่ยมีโอกาสหายมากน้อยแค่ไหนคะ
ในปัจจุบันนะครับการรักษาโรคนี้มันยังไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้แต่ว่าเราสามารถให้ยาหรือรักษาด้วยวิธีอื่นๆที่จะบรรเทาอาการทำให้คนไข้สามารถใช้ชีวิตได้ใกล้เคียงหรือเท่ากับปกติเลยนะครับการรักษาปัจจุบันก็มีทั้งการรับประทานยานะครับ
ค่ะ ค่ะ
มียาในหลายๆรูปแบบไม่ว่าจะเป็นยาทานยาแปะนะครับยาฉีดก็มีนะครับแล้วก็การผ่าตัดที่เราเรียกว่าการผ่าตัดฝังเครื่องกระตุ้นสมองส่วนลึกนะครับก็มีด้วยกันหลายวิธีครับ
ค่ะ อืมค่ะแล้วถ้าผู้ป่วยอยากจะมาเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์อะค่ะจะต้องมาที่แผนกไหนแล้วก็ต้องติดต่อที่ใดบ้างคะ
เบื้องต้นเลยนะครับก็ต้องทำบัตรผู้ป่วยก่อนนะครับหลังจากทำบัตรเสร็จเนี่ยก็จะมีการเขาเรียกว่าคัดกรองผู้ป่วยก็อาจจะต้องบอกเขาว่าเราสงสัยว่าเราจะมีโรคของการเคลื่อนไหวผิดปกติหรือโรคพาร์กินสันนะครับแล้วก็หลังจากนั้นทางหน่วยคัดกรองก็จะส่งแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางอีกทีหนึ่งครับ
ค่ะ ค่ะก็คือต้องมาคัดกรองก่อนแล้วก็คือส่งแพทย์ผู้เชี่ยวชาญต่อไปใช่ไหมคะทราบว่าตอนนี้ทางโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติเนี่ยมีกองทุนเพื่อผู้ป่วยโรคพาร์กินสันและกลุ่มโรคทางระบบประสาทด้วยกองทุนนี้มีความเป็นมาอย่างไรบ้างคะอาจารย์
ครับ ก็ที่มาของกองทุนนี้นะครับก็เนื่องจากในปัจจุบันเนี่ยเราพบจำนวนคนไข้ที่ป่วยเป็นโรคพาร์กินสันเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็โรคพาร์กินสันเนี่ยทำให้เกิดการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติช่วยเหลือตัวเองลำบากมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
การดูแลผู้ป่วยเนี่ยจำเป็นต้องดูแลแบบสหสาขาไม่ใช่มีเฉพาะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญอย่างเดียวจะต้องมีทีมผู้ช่วยด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นพยาบาลเภสัชกรนักกายภาพบำบัดต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นกองทุนนี้ก็จะเข้ามาช่วยในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของทีมงานนะครับไม่ว่าจะเป็นหอผู้ป่วยนะครับ
อืม
อุปกรณ์ต่างๆที่อาจจะจำเพาะแล้วก็สามารถช่วยเหลือผู้ป่วยได้อย่างมากขึ้นนะครับได้เพิ่มขึ้น
ค่ะอาจารย์คะแล้วอะไรคือสัญญาณของโรคพาร์กินสันคะ
สัญญาณของโรคพาร์กินสันเนี่ยหลักๆก็ ที่มักจะพาให้คนไข้มาหาหมอนะครับก็คือ
ค่ะ
การเคลื่อนไหวที่ผิดปกติได้แก่อาการสั่นโดยเฉพาะสั่นเวลาที่อยู่นิ่งๆนะครับที่อยู่นั่งอยู่เฉยๆดูทีวีอยู่แล้วก็สังเกตว่ามีมือสั่นนะครับหรือว่าอาจจะเป็นลักษณะของการเคลื่อนไหวช้านะครับใช้มือหยิบจับสิ่งของลำบากมากขึ้นนะครับการก้าวเดินลำบากอาจจะก้าวเดินสั้นๆนะครับอาจจะมีหกล้มได้นะครับแต่นอกเหนือจากอาการทางการเคลื่อนไหวแล้วเนี่ยยังมีอาการอื่นๆซึ่งอาจจะนำมาก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นลักษณะการนอนละเมอนะครับเวลานอนกลางคืนเนี่ยนอนแล้วก็ฝันแล้วก็ละเมอออกท่าทางเสียงเตะต่อยกลางคืนเนี่ยอันนี้เป็นสัญญาณนำอันหนึ่งซึ่งอาจจะนำมาก่อน
อืมค่ะ ค่ะ อืม
หรือแม้แต่กระทั่งท้องผูกนะครับหรืออาการวิตกกังวลซึมเศร้าพวกนี้ก็เกิดได้นะครับ
ค่ะ
สำหรับอาการที่นอกเหนือจากการเคลื่อนไหวทางที่เกี่ยวกับโรคพาร์กินสันนะครับในปัจจุบันเนี่ยเราก็มีแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า
ค่ะ
Thai NMSQ นะครับซึ่งทำให้ผู้ป่วยแล้วก็ญาติผู้ป่วยเนี่ยสามารถทดสอบหรือว่าตรวจเพื่อจะดูคัดกรองอาการต่างๆเหล่านี้ได้โดยที่ยังไม่ต้องรอมาพบแพทย์นะครับแล้วก็ประหยัดเวลาด้วยคือถ้าเราทำแอปพลิเคชันนี้มาก่อนเนี่ยให้คุณหมอเขาดูก็จะเพิ่มความสะดวกแล้วก็ทำให้คุณหมอเขาใช้เวลาน้อยลงนะครับในการดูแลคนไข้
ค่ะ เมื่อสักครู่เนี่ยคุณหมอได้มีการพูดถึงแอปพลิเคชันไทย NMSQ แอปพลิเคชันนี้ทำงานอย่างไรติดตามช่วงหน้าค่ะ คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงที่แล้วนะคะเราก็ได้ทราบเกี่ยวกับโรคพาร์กินสันและกองทุนเพื่อผู้ป่วยโรคนี้กันไปแล้วค่ะช่วงนี้เราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับแอปพลิเคชันไทย NMSQ ว่ามีการทำงานอย่างไรบ้างอาจารย์คะแอปพลิเคชันไทย NMSQ นี้สร้างขึ้นมาได้อย่างไรคะ
จริงๆเนี่ยแอปพลิเคชันนี้สร้างมาจาก แบบคัดกรองอาการที่นอกเหนือจากการเคลื่อนไหวในผู้ป่วยโรคพาร์กินสันนะครับฉบับของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่ง การที่เราสร้างแบบสอบถามนี้ขึ้นมาเพราะว่าจริงๆอยากจะให้ทั้งผู้ป่วยแล้วก็คนทั่วไปรวมถึงแพทย์ด้วยนะครับได้ตระหนักถึงอาการที่นอกเหนือจากการเคลื่อนไหวเพราะถ้าเกิดว่าเราพูดถึงโรคพาร์กินสันเนี่ยใครๆก็คงจะคิดถึงว่าจะต้องมีอาการมือสั่น
ค่ะ
เดินเคลื่อนไหวช้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่จริงๆแล้วโรคพาร์กินสันเนี่ยมีอาการหลากหลายมากเลยนะครับตั้งแต่นอนไม่หลับละเมอเยอะท้องผูกใช่ไหมครับวิตกกังวลประสาทหลอนก็ได้นะครับแต่ว่าไม่ค่อยมีใครให้ความสนใจแล้วก็มักจะละเลยปัญหาพวกนี้ไปเลยไม่มีใครมาสอบถามอาการพวกนี้นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งเนื่องจากมันมีอาการหลากหลาย
อืม ค่ะ ค่ะ
คนไข้เองก็ไม่รู้ด้วยว่าอาการที่เขาเป็นเนี่ยมันสัมพันธ์กับตัวโรคนะครับเพราะฉะนั้นการทำแอปพลิเคชันนี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้คนไข้เขาได้ คัดกรองอาการเขาก่อนนะครับก่อนที่จะมาเจอคุณหมอหรือว่าทำก่อนที่ขนาดนั่งรอแพทย์ก็ได้นะครับนะก็จะช่วยประหยัดเวลาแล้วคุณหมอก็จะได้ดู
ค่ะ
บอกได้ว่าเอ๊ะเขามีอาการอะไรบ้างแล้วก็จะได้ให้การรักษาได้ถูกจุดครับ
อืมค่ะแล้วตัวแอปพลิเคชันนี้มันมีการทำงานอย่างไรบ้างคะอาจารย์
แอปพลิเคชันนี้ก็สามารถทำได้บนสมาร์ทโฟนนะครับหรือว่าแท็บเล็ตก็ได้นะครับก็เพียงดาวน์โหลดโปรแกรมมานะครับแล้วก็ในตัวโปรแกรมเนี่ยก็จะมีคำถามที่มีคนบรรยายให้นะครับมีคำถามให้พร้อมกับมีภาพประกอบนะครับก็จะเป็นภาพการ์ตูนเคลื่อนไหวเพื่อให้คนไข้สูงอายุเนี่ยเข้าใจได้มากขึ้นนะครับก็จะเป็นคำถามเกี่ยวกับเรื่องอาการต่างๆนะครับแล้วก็ความถี่ความรุนแรงของตัวโรคนะครับว่ามีอาการเหล่านี้หรือเปล่านะครับคนไข้ก็ให้คะแนนไปว่าเป็นมีมากมีน้อยนะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะมีคะแนนสรุปมาแล้วก็จริงๆเอาหน้าสุดท้ายเนี่ยให้คุณหมอเขาดูได้
ค่ะ อื ม อืม ค่ะ ค่ะ ผู้ป่วยอะค่ะใช้แอปพลิเคชันนี้มากน้อยแค่ไหนคะ
ในปัจจุบันเนี่ยยังคนยังใช้ไม่ค่อยเยอะนะครับเพราะว่าอาจจะอันที่หนึ่งก็คือคนยังไม่ค่อยรู้จักแอปพลิเคชันนะครับอันที่สองก็ในผู้ป่วยสูงอายุเนี่ยอาจจะไม่ค่อยถนัดกับการใช้แอปพลิเคชันดังนั้นก็อยากจะแนะนำให้ญาติพี่น้องก็ได้ครับหรือคนดูแลเนี่ยเอามาทำหรือสัมภาษณ์คนไข้ที่บ้านเองก็ได้นะครับเพื่อจะได้ใช้แอปพลิเคชันได้มากขึ้นนะครับแล้วก็ในอนาคตเราอาจจะมีการปรับปรุงเพิ่มเติมอื่นๆเพื่อขยายให้ผู้คนปกตินะครับในคนปกติเนี่ยเอาไว้ใช้คัดกรองอาการได้ด้วย
ตัวแอปพลิเคชันนี้ถือว่าสมบูรณ์แล้วไหมคะหรือว่ายังต้องมีการพัฒนาต่อไปอีกคะ
ก็สมบูรณ์ในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าจริงๆถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราก็อยากจะพัฒนาต่อเนื่องนะครับอาจจะพัฒนาในลักษณะของเป็นการส่งข้อมูลเป็นการลงทะเบียนผู้ป่วยนะครับในระยะยาวก็ทำให้เราได้ข้อมูลของผู้ป่วยโรคพาร์กินสันคนไทยนะครับแล้วก็อาจจะมีการทำบันทึกเป็นคล้ายๆไดอารี่นะครับวัดอาการของคนไข้ในแต่ละวันว่าอาการเป็นมากหรือเป็นน้อยแค่ไหนนะครับนอกจากนี้ก็ยังอาจจะพัฒนาระบบอื่นๆหรือโปรแกรมอื่นๆที่อาจจะช่วยคัดกรองคนปกติว่าเขามีเข้าข่ายกับอาการของโรคพาร์กินสันได้หรือเปล่าในอนาคต
ค่ะ อืม ท้ายสุดนี้ก็อยากจะให้อาจารย์ช่วยฝากถึงคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะเรื่องของการดูแลสุขภาพให้ห่างไกลโรคพาร์กินสันหรือว่าถ้าเป็นแล้วเนี่ยจะมีวิธีการดูแลตนเองอย่างไรบ้างค่ะเชิญค่ะ
ครับ สำหรับคนไข้ที่ยังไม่เคยมีอาการของโรคพาร์กินสันนะครับหลักๆเลยเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยเรายังบอกว่าการป้องกันโรคเนี่ยยังไม่สามารถทำได้แต่ว่าโดยทั่วไปเราก็จะให้คำแนะนำนะครับอันที่หนึ่งเนี่ยเราต้องเลือกรับประทานอาหารที่ ดีมีประโยชน์นะครับปลอดสารพิษอันนี้สำคัญเพราะเราเชื่อว่าสารเคมีไม่ว่าจะเป็นยาฆ่าแมลงหรือยาศัตรูพืชต่างๆเนี่ยอาจจะเป็นตัวหนึ่งที่ก่อให้เกิดการเกิดของโรคได้เพราะฉะนั้นก็ควรทานอาหารที่ปราศจากสารเคมีอันที่2ก็แนะนำให้ทานอาหารที่มีลักษณะเป็นพืชผักใบเขียวนะครับรวมถึงธัญพืชนะครับแล้วก็ดื่มกาแฟเขาก็มีรายงานว่าสามารถลดโอกาสการเป็นโรคพาร์กินสันได้เช่นเดียวกัน นอกจากนี้ก็ยังแนะนำให้ฝึกการขับถ่ายนะครับโดยเฉพาะถ่ายอุจจาระเนี่ยให้สม่ำเสมอเพราะเราพบว่าคนที่ท้องผูกเนี่ยก็เป็นปัจจัยเสี่ยงหนึ่งที่ทำให้เกิดโรคพาร์กินสันได้นะครับการออกกำลังกายก็เป็นสิ่งที่มีความสำคัญโดยเฉพาะคนไข้ที่เป็นโรคพาร์กินสันแล้วเนี่ยก็ต้องฝึกการขับถ่ายออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเพื่อช่วยชะลอการดำเนินโรค
ค่ะ ก็สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์หมอมากๆนะคะที่ได้มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพให้ห่างไกลโรคพาร์กินสันรวมถึงได้ ให้เราได้รู้ถึงการใช้เทคโนโลยีอย่างแอปพลิเคชันไทย NMSQ เนี่ยเข้ามาในการสังเกตอาการของเราได้มากขึ้นด้วยขอบคุณนะคะ
ครับ
คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงที่แล้วนะคะเราได้พูดคุยกับอาจารย์หมอประวีนเกี่ยวกับโรคพาร์กินสันและกองทุนเพื่อผู้ป่วยโรคนี้กันไปแล้วค่ะตอนนี้นะคะกิฟก็ได้มานั่งอยู่กับคุณนิทัศน์ธีระเวชผู้ซึ่งเข้ารับการรักษาโรคพาร์กินสันที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติแห่งนี้สวัสดีค่ะคุณนิทัศน์คะ
สวัสดีครับ
คุณนิทัศน์อายุเท่าไหร่แล้วก็ป่วยมานานแล้วหรือยังคะ
อายุ 54 ปีครับ แล้วก็ป่วยมา 14 ถึง 15 ปีครับ
14-15 ปีแล้วนะคะแล้วตอนนี้อยู่ที่ไหนแล้วมีใครช่วยดูแลไหมคะ
ครับ ก็อยู่ที่บ้านที่อำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
อ๋ออยู่ที่อยุธยาใช่ไหม
ก็มีญาติมีพี่มีน้องช่วยดูแลครับ
ค่ะแล้วก่อนที่จะเป็นโรคเนี้ยค่ะได้มีสัญญาณเตือนอะไรไหมคะ
ก็ในช่วงแรกนี่ก็สัญญาณเตือนก็มีมันจะเริ่มจากอาการที่ว่าซีกขวานี่จะเริ่มแข็ง
อืมค่ะ
สังเกตตัวเองจากการเดินเนี่ย แขนซ้ายกับแขนข้างขวาเนี่ยจะแกว่งข้างขวาเนี่ยจะแกว่งไม่แกว่งน้อยนะ
ค่ะ
ปกติ แล้วก็เดินในรองเท้าจะหลุดบ่อยๆรองเท้าหลุดเองโดยไม่ได้ตั้งใจ
อืมค่ะแล้วเมื่อเป็นโรคนี้แล้วค่ะมีอุปสรรคต่อการใช้ชีวิตไหมคะ
ครับ ก็มีมากเลยทีเดียวก็แทบจะเป็นทุกในทุกๆด้านนะฮะ ตั้งแต่การกินการนอนการขับถ่าย การใช้ชีวิตทุกอย่างฮะในชีวิตประจำวันเนี่ยครับ
อืมค่ะพอคุณนิทัศน์ได้มาหาคุณหมอแล้วค่ะคุณหมอได้มีการแนะนำวิธีการดูแลสุขภาพหรือว่าแนวทางการรักษาไว้ยังไงบ้างคะ
ก็แนวทางการรักษาคุณหมอแนะนำว่าคือเบื้องต้นนี่ก็โดยวิธีการทานยา
ค่ะ
ก็มีการปรับตัวยาหลายครั้ง ปรับเพิ่มปรับอะไรให้มันสมดุลให้เหมาะกับอาการของเรา แต่ การทานยาเนี่ยมันก็มีปัญหาอยู่ที่ว่าการตอบสนองต่อยาเนี่ย ในส่วนตัวผมเนี่ยนะ
ค่ะ
เหมือนกับว่ามันไม่คงที่มันก็จะมีอาการ
อืม
เหมือนมายามากเกินไปน้อยเกินไป
อืมค่ะ
ซึ่งเป็นเรื่องผิดปกติสำหรับผู้ป่วย
อ๋อ ค่ะแล้วมาเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินี่นานแล้วหรือยังคะ
ก็เข้ารักษาก็อยู่ประมาณ2 ปี2 ปีที่เป็นจริงเป็นเรื่องเป็นราวนะ
ค่ะ
เพราะเบื้องต้นนี่รักษาอยู่ที่โรงพยาบาลใกล้บ้าน
อ๋อค่ะ
ซึ่งทางโรงพยาบาลใกล้บ้านนี่เขาก็ไม่มีหมอที่จะ
หมอเฉพาะทาง
เฉพาะ ทางเฉพาะด้านนี้ทีนี้มีผู้แนะนำมาว่า
ใช่ไหมคะอืม
ทางโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติเนี่ย มีหมอที่ชำนาญทางด้านโรคนี้อยู่ ก็เลยทำหนังสือส่งตัวมารักษาที่นี่ฮะ
อืมค่ะแล้วพอมารักษาที่นี่แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็อย่างที่บอกนะฮะว่าก็มีการ ปรับยาทานยาหลายๆครั้งซึ
ค่ะ
่งอาการก็เวลาทานยาแล้วก็ตอบสนองต่อยาไม่คงที่ คุณหมอก็มีการแนะนำให้รักษาด้วยการวิธีการผ่าตัด
อืมค่ะ
ซึ่งตรงนี้เรา ยังไม่สามารถที่จะทำตรงนั้นได้
อืม
ตั้งแต่เข้ารับการรักษากับทางโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติก็ทางโรงพยาบาล และคุณหมอที่รักษาก็เอาใจ ดูแลคนไข้อย่างดีนะแล้วก็
อืมค่ะ
ในการตรวจรักษาแต่ละครั้งคุณหมอจะให้ความสำคัญแล้วก็ให้เวลากับคนไข้ค่อนข้างมากนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งผมว่าดีสำหรับผู้ป่วยที่มานะ
สุดท้ายนี้ค่ะคุณนิทัศน์มีอะไรจะฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านหรือว่าผู้ที่ป่วยด้วยโรคพาร์กินสันบ้างเชิญค่ะ
ก็ในเบื้องต้นผมอยากจะบอกว่าผู้ที่ไม่ได้ป่วยเป็นโรคพาร์กินสันก็ สิ่งแรกเลยคืออย่าเครียดความเครียดเนี่ยเป็นปัจจัยหนึ่งผมในส่วนตัวในความคิดผมนะว่า
ค่ะ
ความเครียดเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดโรคพาร์กินสัน
ทำให้ป่วยอืมค่ะ
นะเมื่อเป็นโรคนี้สำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคนี้แล้วเนี่ย เราทราบดีว่า โรคนี้รักษาไม่หายขาดเพราะฉะนั้นเราก็ต้องยอมรับและทำใจที่จะอยู่กับมันให้ได้
ค่ะ อืม
นะฮะแล้วก็พยายามปรับตัว พยายามหาวิธีที่จะ ให้ชีวิตในแต่ละวันเนี่ย สบายขึ้น
ค่ะ
ครับ
ค่ะก็ถือว่าคุณนิทัศน์นี่กำลังใจดีมากๆเลยนะคะก็ยังไงสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณนิทัศน์เป็นอย่างสูงที่ได้มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับโรคพาร์กินสันกับทางรายการปันฝันปันยิ้มของเรายังไงก็ขอให้อาการดีขึ้นไวๆนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมคะวันนี้นอกจากจะได้ทราบเกี่ยวกับโรคพาร์กินสันกองทุนเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโรคนี้และแอปพลิเคชันไทย NMSQ แล้วนะคะยังได้ทราบวิธีการดูแลตนเองให้ห่างไกลจากโรคพาร์กินสันและโรคอื่นๆอีกด้วยค่ะแต่ได้วันนี้หมดเวลาของรายการปันฝันปันยิ้มแล้วค่ะวันจันทร์หน้ากลับมาพบกับเรื่องราวดีๆในการแบ่งปันน้ำใจของผู้คนในสังคมได้ใหม่กิฟและทีมงานทุกคนต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ช่วงคนดีใต้ผืนฟ้า
เริ่มต้นมาจากใจชอบอยากตอบแทนบุญคุณแผ่นดินที่ในหลวงเคยทำให้กับประชาชนให้กับสังคมจึงอยากมาทำตรงนี้เป็นจิตอาสาจากทุกวันนี้ครับ ผมชื่อนายประทุมอินทรเสงี่ยมครับเป็นช่างตัดผมจิตอาสา4 ปีแล้วครับอยู่ในบริเวณกรุงเทพเนี่ยครับวันๆนะอยู่ประมาณ20กว่าคนถึง30 คน9 โมงยัน 16 นาฬิกาเริ่มแรกเนี่ยเพื่อนเขาชวนมาเขามาตัดกันตรงนี้เจ้าหน้าที่เทศกิจเขาก็โอเคนะให้ความร่วมมือแล้วก็ผอ.เขตเขาก็บอกดีดีดีมาตัดที่แล้วเราก็ให้ตัดผมก็เลยตัดอยู่ทุกวันนี้ครับเจ้าหน้าที่กทม.แล้วก็คนทั่วไปที่มาใช้บริการตรงนี้นะครับอย่างเคสโรงพักจักรวรรดิก็เชิญไปตัดผู้กำกับสารวัตรใหญ่มากเลยก็เชิญไปตัดผมตรงนั้นสอนเด็กรุ่นน้องอย่างเนี้ยข้างๆเนี่ยให้เขามาฝึกหาความชำนาญช่วยเหลือเขาอีกด้านหนึ่งให้เขาไปดำเนินชีวิตเลี้ยงตัวเองได้เลี้ยงครอบครัวได้แค่นี้เราดีใจแล้วเนี่ยช่วยเหลือสังคม ชอบเป็นจิตอาสาอยากช่วยเหลือสังคมแบ่งเบาภาระให้กับประชาชนทั่วไปที่มีรายได้น้อยๆอยากช่วยเหลือตรงนั้น ได้ตัดผมไปแล้วมันมีความสุขเพลิดเพลินในด้านจิตใจแล้วได้ทำความดีเนี่ยตรงนี้มันสิ่งที่ชาติหนึ่งเราไม่มีโอกาสอีกแล้วเรามีโอกาสตรงนี้ต้องรีบทำเป็นผู้ให้เนี่ยโอ้สุข ผมก็อยากเชิญชวนให้ประชาชนทุกคนนะครับไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนเขตไหนก็แล้วแต่ไปช่วยเลยครับครั้งหนึ่งในชีวิต มันจะได้บุญกุศลมากเลยจิตอาสาไม่ยากหรอกครับลองทำดู
ให้รักที่มีความหมายอยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกล ไม่นานในสักวัน